เอาละฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในช่องของ StepPLAY นะครับ แล้วก็เกมที่เพื่อนๆเนี่ยกำลังดูอยู่นี้ก็คือเกมที่มีชื่อว่า Gran Saga เนี่ยครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ แล้วก็เพิ่งจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ในวันนี้เลยนะฮะ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น cutscene นะครับ cutscene นี้ผมมีแปลไทยไว้แล้วนะนะครับ สามารถที่จะหาดูได้จากใน channel นี้เลยนะครับหรือพิมพ์ไปว่า Gran Saga ซับไทยบนช่อง search YouTube ก็ได้ เดี๋ยวน่าจะเจอ น่าจะเจอขึ้นมาแหละ ชาวเป็นฉากเปิดนะครับ อันนี้เป็นเลออนนะครับ เรียกได้ว่าเป็นวีรบุรุษนะครับ ออกแนวแบบเป็นระดับ Grand Knight นะครับ
기다리고 있었어요, 레온.
เรียกว่าเป็นฉากที่เท่มากนะครับ แบบสุดๆ แอนิเมชันต่างๆในเกมก็ดูน่าจะน่าจะดีนะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นพร้อมกันนะครับ ก็ผมยังไม่เคยเล่นมาเหมือนกัน
힘을 해 방할 뿐 입니다.
โอเค มาเดี๋ยวผมขอกดข้ามในส่วนฉากตรงนี้ไปเลยกันนะ เดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยลองไปดูกันเอาเองนะครับ เพราะว่ามันน่าจะยาว และสำหรับเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว MMORPG นะครับ ซึ่งก็ภาพสวยเลยแหละนะครับ เริ่มแรกก็ต้องมาขอปรับกราฟิกกันก่อนนะครับ ถ้าใครอยากจะปรับกราฟิกให้สุดเนี่ย ก็เลื่อนไปทางขวาเลยนะครับ ขวาสุดทุกอย่างเลยนะครับ ก็จะทำให้ภาพเนี่ยออกมาสวยที่สุด ต่อไปก็เราจะมาเลือกเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่ผมจะเล่นนี่ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ไอชานะ ก็คือ โอ แอล โอ แอล นะครับ เนี่ยฮะ นี้แบบนี้เลย แบบเหมือนกับ โอ แอล โอ แอล นะนะครับ หรือบางคนจะเลือกแค่ โอ แอล ก็ได้นะครับ มันก็ง่ายดีนะครับ แต่ผมขอเลือกเป็น โอ แอล แอล สอง double ดีกว่า อย่างนี้มันจะดูง่ายกว่านะครับ เริ่มเกมด้วยฉาก cutscene อีกแล้วนะครับ เกมนี้ฉาก cutscene ค่อนข้างที่จะเยอะเลยมั้งเนี่ย เพราะว่าผมเคยดูจากตอนเซิร์ฟ test ของชาวต่างประเทศนะครับ ก็ดูดูเขาเล่นมาว่ามีเป็นยังไง gameplay เป็นยังไงบ้าง
큐이, 근위 대장님께 예의를 갖 춰야 지.
ชีวิตน่ารักมากเลยอะนี่ <laughs> ตัวเอกนี่คือแบบดูหล่อนะ นางเอกมาแล้ว นางเอกมีชื่อว่าไซเลียสนะครับ ซึ่งผมค่อนข้างจะอวยมากๆเลยแหละ เพราะว่านางแบบตรงแบบจริตความชอบของผมด้วยนะ ด้วยสไตล์หน้าทางแล้วก็หน้าตาของนาง โอ้แล้วก็เพลงต้องแบบมาแล้วหล่อ เฮ้ย นี่หันไปสบตากันหน่อย เออ เอาว่ะ เดี๋ยวนี้ผมขอข้ามไปด้วยกันเนาะนะครับ ฉาก cutscene น่าจะยาวเปล่าวะ เอ้า ไม่ต้อง ไม่ต้องข้ามดีกว่านะครับ โอเค มัน มันต้องเล่น ต้องเล่น ต้องเล่น เล่นก็จัดไป คือจะบอกว่าใครที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยจะต้องต่อ วี พี เอ็น ในการเล่นนะครับ หรือว่าใครที่เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ต่อ วี พี เอ็น แล้วเข้าเกมมาแล้วก็ระหว่างเล่นเนี่ยสามารถจะกดปิด วี พี เอ็น ไปได้นะนะครับ แต่ว่าแต่ว่าคือของผมเนี่ยไม่สามารถปิดได้สำหรับ iOS เนี่ยของผมคือจะบอกว่า iOS ทุกเครื่องไม่ได้ แต่ว่าเครื่องผมเนี่ยมันไม่สามารถปิดได้นะครับ ระหว่างที่ที่แบบว่าเล่นอยู่ ระหว่างที่เปิดอยู่ พอปิดปุ๊บเกมก็จะค้างหมุนติ้วแล้วก็หลุดออกเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมเซ็งเหมือนกันแต่ตรงนี้ขอข้ามแล้วกันเนาะนะครับ ช่วงนี้ฉากก็ไม่ได้มีอะไรแนะนำตัวละครแนะนำ skill เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราข้ามไปดูที่มันเจ๋งๆเลยดีกว่า ข้ามมาที่ฉาก cutscene แบบตอนที่กำลังปลุกนางเอกนะครับ
드디어 정신이 들었구나.
โอ้ นาง <laughs> เอกน่ารักมากเลยยังสวยนะครับ ชอบมากโคตรสวยเลย
괜찮아. 한동안 의식이 없었는데.
여 긴 어디죠?
อ๋อ ผมชอบคิวอี้แบบดูนางป่วนๆดีนะ
주둔지야.
<laughs> โอเค ข้ามไปดีกว่าครับ
저와
สำหรับหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าเลือกตัวละครสามตัวนะครับ ที่จะเอามาเข้าปาร์ตี้นะครับ ก็จะมีแต่ตัวพระเอกนะครับลาร์ดมีเซเลียส มีคิวอี้นะครับ ซึ่งผมก็จะเลือกสามตัวนี้เป็นหลัก แล้วก็มีนามาเรียนะครับ แล้วก็พวกเจ้าคาร์ดพวกนั้นนะครับ ก็ตอนนี้มันมีแค่นี้ ในอนาคตเนี่ยจะมีอัปเดตพวกตัวละครแบบธีมญี่ปุ่นอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะครับ โอเค ผมเลือกตัวเรียบร้อยนะครับ ก็มาเริ่มสักทีนะครับ เข้ามาที่ฉาก gameplay ภายในเกมแบบ
아,환 자는 정 신이 들었나 보.
จริงๆจังสักที ในการเดินแผนที่เดิน map แล้วก็ฟาร์มต่างๆนะครับ
그럼 이 제 라그나데아 로 복귀하는 건가?
อันนี้เป็นฉากพูดคุยที่ก็โอเค
네,지휘관 님. 도와 주셔서.
이곳 은 보다 시피
ผมก็ชอบนะมันเป็นแบบตัวละครมันแบบว่ามันเหมือน
기사 단의 게야.
네.
กับดุกดิกได้มีท่าทางนะครับเออเขาทำออกมาอย่างนี้ก็รู้สึกว่ามันก็ให้อารมณ์ที่ดู
기 사단이 나 서준 다면 기사 라 면 이건 내
이렇게 엄
น่าสนุกดีนะครับ กับการอ่านเนื้อเรื่องดูเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ ไหนเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของการต่อสู้โจมตีกันบ้างนะครับ นี่รับเพชรรับไปไป เดิน quest กดทางนี้นะครับ มุมขวาบนเลย มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ นี่ปุ๊บเรื่องแรกก็ตีอะไรตีสลามเหรอ <laughs> มาลุยเลย
나와 세리아드가 합류하고 전투 모드란
โอเค อันนี้จะเป็นปุ่ม auto นะครับ
전투 모드
ก็ให้เลือกเราว่าจะ
전투 모드로
ปรับ auto ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าก็ควรปรับนะครับ กดเองก็ดูลำบากเหมือนกันนะ แอนิเมชันตัวละครนี้ก็ดูแบบว่าไม่แข็งนะครับ ผมว่าดูไม่แข็งนะ ดูมันดูลื่นๆดีนะ ก็ใช้ได้นะครับ รู้สึกว่า เอ้ย มัน มันดีอะ เกมอื่นนี่คือแบบตัวละครแข็งเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าการสวมใส่พวกอุปกรณ์ Grand Weapon นะ
너도 기쁘지?
เอ๊ะ build up แล้วนะครับ ไปเดิน quest กันต่อ
부상을 입은 모양이군.
เราสามารถจะเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนหน้าตาของตัวละครได้นะเปลี่ยนสีผมได้ด้วยนะครับ
저희는 기사단입 니다. 기사분들이셨 군 요. 물론입니 다. 저희 감사합니다.
มันจะมีหน้าให้ปรับอยู่นะ
그럼
ตอนที่เลือกตัวละครสามตัวก็มีให้ปรับนะครับ หรือว่าเราสามารถจะเปลี่ยนตอนหลังก็ได้เหมือนกัน ก็มีให้ปรับเหมือนกันนะครับ
강해졌나요?
เนี่ยวะดูฉากตอนวิ่งดิรู้สึกว่า
몸이 내비 따위에 짤 짤해대.
นางเอกวิ่งดูแบบไม่แข็งอ่ะ มันดูแบบเออวิ่งจริงๆก็ดูตอนใช้ skill นะครับ สวยสวยบอกเลยว่าเอ้ยสวยมาก แล้วก็ฉากผมว่าพอมาเห็นจริงๆแล้วอ๋อสดชื่นครับ คือสวยสวยครับ แต่สำหรับผมนี่ผมยังมองว่าถ้าเกิดไม่เล่นบน พี ซี แล้วมันภาพยังแบบ มันยังไม่คมเท่าไหร่นะ ยังรู้สึกว่ามันแบบมัวมัวดูแบบอ่า
왕국군 소속 기 사단 이
มันดูแบบเขาเรียกว่าภาพแตกๆบ้างเล็กน้อยนะ
기사단 분 이곳
เอาละครับ ผมก็กระโดดข้ามมาแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นฉากในเมืองแล้วนะครับ เข้ามาที่เมืองเอ่อ S S Pro อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ ชื่อเมืองอะไรสักอย่างนี่นะฮะ นี่ผมซูมมาดูเลยกัน เนี่ยซูมไม่ใกล้ก็ดูน่ารักดีนะครับ ชอบนะ แต่ว่าจากตาผมที่มองจอตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าภาพยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับพวกอย่างเกมอย่าง Genshin Impact เนี่ยนะฮะ เออ Genshin นี่สุขภาพจะสวยคมกว่า จะบอกก่อนนะครับว่าเกม Gran Saga นี้นะครับ เป็นเกมที่มีทุนสร้างถึง เจ็ดร้อย ล้านเลยนะครับ เยอะมากนะครับ <laughs> เยอะมาก
오랜 만이에요.
บอกเลย ในเรื่องของเสียงเพลงต่างๆ ก็ได้รับการแบบว่าทำขึ้นมาโดยคนที่ทำเสียงเกม Final Fantasy ด้วยนะครับ
들었어요.
ก็เรียกได้ว่าเสียงเกมก็ค่อนข้างจะไพเราะแหละนะครับ
의로운 행동에는 그만한 보상이 따르는 법. 여러분께 여신의 축복을 드릴게 요.
อันนี้เป็นตัวละครที่มันให้กาชาหรือเปล่าวะ ใช่ดิ นี่ไงใช่ครับ เราได้เปิดกาชาครับตอนนี้ มาดูว่าเราได้ตัวอะไรบ้าง อ้าว อะไรวะ ไม่ให้กดอะไรเลยเหรอ อ๋อ คือแบบบังคับกาชาอยู่แล้วเนอะอันนี้ ยังไงต้องบังคับแหละ <laughs> แต่ว่าไม่มีปุ่มให้เรากดเลยเหรอ อีกต้นไม้ขึ้นมาวืบ เอาละวะ แล้วก็เลื่อนลง โอเค แสงวิ่งวิ่ง ดีครับ เป็นเกมที่มีฉากกาชาเรื่องมากที่สุดนะ ก็คือ คือแบบ
범상치 않은 기운이 느껴.
เยอะ <laughs> ต้องให้น้องวิ่งที่ต้นไม้เสร็จปุ๊บ ต้นไม้มีแสงวิ่งพุ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็อะไรกระจงกระจายลงมาอีกปุ๊บ แล้วก็น้องก็ต้องมาคอยกดไอ้นี่อีก
소환자는 인간이
<laughs> ขั้นตอนเยอะมาก
어깨를 펴라 소 환자 여.
โห art คือแบบ art ของพวก
나를 소 환한 이 상
อุปกรณ์ Grand Weapon หรือว่า
이제
artifact พวกนี้คือสวยมากเลยนะ
범상치 않은
เขาว่าสวยมากอะ่ะ ให้ให้อารมณ์แบบผมเล่น
범상 치 않은 기 운이 느
Granblue Fantasy เลยนะ
범상치 않
นะครับธีมเดียวกันเลยชัดนะครับ ก็ธรรมดาก็มีทีมสร้างของ Granblue มาด้วย ร่วมแจมด้วยนะครับ ภาพ art ต่างๆก็อาจจะแบบโทนๆคล้ายๆกันแบบนั้นแบบนั้น อืม ฟึมเรียกว่าเกลือนะครับ <laughs> จริงๆแล้วสามารถจะเปิดได้ เอ เอส อาร์ ได้นะในหน้าเนี่ยนะครับ ในการเปิดครั้งแรก
아버지의 검에 맹세 한다.
ซึ่งก็ใครอยากรีได้ก็รีไป แต่ผมไม่รีนะครับขี้เกียจด้วยความที่มันต้องต่อ วี พี เอ็น ด้วยนะฮะ
대화로 해결하면 다음에 열매
ข้ามมาก็จะมาอยู่ในส่วนของ เอ่อการสวมใส่อุปกรณ์นะครับ เป็นการสอนเรานั่นเองนะ กดตรงมุมขวาล่างสุดก็จะเป็นการสวมใส่แบบ auto เลยนะครับ จะเลือก option ที่ดีที่สุดให้ใส่ให้กับตัวละคร ทางด้านซ้ายจะเป็นอุปกรณ์ของ Grand Weapon นะครับหรือหรือคือ skill ของเรานั่นเองนะครับ จะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง skill ได้ตลอดทั้งหมด สี่ skill ด้วยกัน ส่วนทางขวาเนี่ยจะเป็นพวก Artifact
준비됐어요.
Artifact เนี่ยจะเป็นพวกแบบเพิ่ม status ต่างๆให้กับตัวละครของเรานะครับ เพิ่มค่าสถานะต่างๆให้ นะฮะ มันจะแยกกันอย่างนี้ เห็นปะก็เท่ากับว่าซ้ายสี่ ขวาสี่นะครับ ไอช่องใส่อุปกรณ์อ่ะ เกมนี้จะบอกว่าสามารถแปลงร่างได้ด้วยนะ คือตัวละครที่ สวมใส่ Grand Weapon ในระดับแบบพิเศษระดับพวก เอส เอส อาร์ บางอัน จะสามารถจะมีความสามารถพิเศษคือแปลงร่างได้ด้วยนะครับ คือเท่มาก ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวเราไปลองดูในส่วนของสมุด codex กันหน่อยนะครับว่า ในอัลบั้มมีอะไรบ้าง ก็อันนี้จะเป็นหน้าของส่วนพวกอาวุธ Grand Weapon ครับ ทั้งหมดในเกมเลยนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ระดับ เอส เอส อาร์ ลงมา อย่างตัวนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นตัวที่แปลงร่างกับพระเอกนะครับ โคตรเท่ตัวเนี้ย
창으로 이름을 불러줘.
อันนี้ก็เป็นส่วนของ Artifact อะไรก็พวกอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆอื่นๆนะครับ ไล่ไปประมาณนี้ เอาละครับ หลังจากที่ผมเนี่ยไปแอบซุ่มเล่นมานะครับ
어서 오십시 오. 위대한 기사단 여러분.
ประมาณเอ่อสองชั่วโมงด้วยกันนะนะครับ
우린
เป็นเวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าด้วยกันนะครับ
그 랑웨 폰 의 힘 을 빌려 번영하고 있지만
ก็เล่นไปได้ไกลแล้วนะครับแต่นี่เนี่ยผมจะขอพูดสรุปสรุปด้วยกันนะครับว่า
그 힘 을 다룰 줄 아는 이 는 많지 않습 니다.
ประสบการณ์ที่ผมได้เล่นมาจากเกม
세리아 님,
Gran Saga นะครับในช่วงเปิดวันแรกก็ช่วงแรกผมรู้สึกว่า
당 신이 그랑 웨폰을 다룰 수 있다 면 왕국 의 찬란한 미래 에
ค่อนข้างที่จะ
큰 보탬이 될 것입니다.
อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ สำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันยังน่าผิดหวังอยู่นะครับเพราะว่ารู้สึกว่า
왕국 의 힘을 빌려주 시겠 습니 까?
gameplay ยังไม่ได้รู้สึกว่าตื่นเต้นอู้ว้าวอะไรแบบนั้นนะครับ คือแบบก็ยังแบบก็ยังแบบเดิมๆนะครับ แค่แบบตัวละครมีเปลี่ยน skill ได้ก็จริงนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า skill มันก็ยังไม่ได้หวือหวามากเท่าไหร่ นะครับ ยังไม่ได้ดูแบบว่าโอ้ว้าวแบบอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็อาจต้องใช้เวลาเล่นไปอีกสักหน่อยนะครับ เพื่อซึมซับกับระบบเกมที่มากกว่าก่อนนี้นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นแค่ช่วงเริ่มเริ่มเริ่มเล่นแบบว่าช่วงแรกๆนะ บวกกับ ความรู้สึกที่ fail fail นิดหน่อยด้วยนะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยได้ประกาศแบบบล็อกบล็อกโซนแบบว่าคนที่เล่นต่างประเทศกันหมดเลยนะครับ เนื่องจากว่าเขากลัวคนที่จะทะลักเข้าไปนะครับ แบบเซิร์ฟเวอร์เต็มแล้วแบบต้องติดรอคิวเยอะเนี่ย คือคนเกาหลีเขาจะบ่นกันไง นะครับ ซึ่งเป็นตามภาษาเกมแบบพวกแนวๆแบบนี้ซะส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับ เออ นะครับ ชาวเกาหลีเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะ เขาไม่ปลื้ม <laughs> ก็เลยกลายว่าเขาต้องเอาใจคนในประเทศเขาก่อนนั่นเองนะครับ ก็ทำให้มีการบล็อกมีนู่นนั่นทำให้แบบมีความยุ่งยากในการเข้าเล่นเกมในการต่อ วี พี เอ็น เข้าไปเล่นนะครับ แล้วก็ไม่สามารถจะเล่นบนเวอร์ชัน พี ซี ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็ได้ทำการแบบว่าต้องยืนยันตัวตนแบบด้วยเบอร์เกาหลีด้วยนะครับ ก็ทำให้ โอ้ยเซ็งเลยนะครับ คือ คือผมอยากซึมซับแบบ แบบความสวยงามในส่วนของ พี ซี นะ เพราะว่าผมเห็นมาแล้วรู้สึกว่ามันสวยมากๆจริงๆนะครับ ซึ่งแตกต่างจากในมือถือที่ดูแลภาพแตกๆหน่อยๆด้วยเนี่ย ตามนั้นเลยนะครับ ตัวระบบอื่นๆของเกมก็มันก็อยู่ระดับพอใช้ได้ แต่ผมก็มองว่ามันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำให้เบื่อง่ายหรือเปล่า แต่จากที่เล่นไปก็รู้สึกว่าแอบง่วงบ้างเหมือนกันนะ <laughs> เล่นไปแล้วแอบหาวบ้างบางจุดนะครับ ก็มันไม่ได้มีอะไรน่าว้าวขนาดนั้นนะระหว่างฟาร์มไปก็ก็เฉยๆนะครับ คือเอาตรงๆอ่ะผมรู้สึกว่าแอบคิดว่าเขาน่าจะน่าจะทำเป็นแบบว่า turn-based จะดีกว่านะ จริงๆผมว่า turn-based ยังไงก็ทำให้รู้สึกว่าเล่นยาวได้กว่า แล้วก็มันติดมากกว่าแนว MMO เยอะเลยนะครับ จริงๆ บวกกับตัวละครน่าสนใจอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าทำเป็น turn-based ก็ก็น่าจะ work นะครับ เนื้อเรื่องอะไรต่างๆก็น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นของผมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็มีหลายคนที่เขาว้าวแล้วก็ชอบนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ แต่นี่คือผมก็ตอนแรกๆอ่ะผมติดตามเกมนี้มาก็รู้สึกว่ามันต้องมันต้องปังเว้ยมันแบบมันต้องปังมันอาจจะต้องปังแหละ แต่ก็ไม่ได้คาดหวังมากเพราะมันเป็นเกมแนว MMO ไงซึ่งพอเล่นจริงแล้วก็โอเค ก็ตามคาด ก็โอเค ก็จบกันไปคลิปนี้นะครับกับการรีวิวเกม Gran Saga นะครับหากจุดไหนเนี่ยผมพูดไปแล้วเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าไม่ชอบใจขึ้นมาก็ขออภัยด้วยจริงๆครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกับเกมเกมนี้นะครับ ก็สามารถจะคอมเมนต์เอาไว้ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนั่นเองนะครับ ก็แบ่งปันความรู้สึกจากการได้ลองเล่น Gran Saga กันหน่อยนะครับว่าว่าพวกคุณเนี่ยรู้สึกยังไงกับเกมนี้บ้างนะครับอ่ะก็แบบนี้สับคะแนนนะครับ ผมจะให้เกม Gran Saga ในช่วงที่ผมเริ่มเล่นประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนี้ก็อ่าเอาไปสัก หกเต็มสิบแล้วกันนะครับหกเต็มสิบนะครับ ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ว้าวมากนะครับ กลางๆซะมากกว่านะครับสำหรับเกมเกมนี้นะครับ โอเค และสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องขอจากลากันเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบเนี่ยก็สามารถจะกดติดตามช่องของ StepPLAY ของเราเอาไว้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดหากชอบอีกเนี่ยก็สามารถจะแชร์คลิปนี้นะครับไปให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถจะดูกันได้นะครับ แบบแบ่งปันอะไรกันได้นะ ซึ่งผมก็จะยินดีแล้วก็ปลาบปลื้มเอามากๆเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับ บ๊ายบายครับ